ครับผมนางนาง ไอ้จูเลยจูดิจู จูกับลิง เอ๊ะสัตว์นี่
นั่งอะไรนอน โอ้ย <laughs> โอ้ย
แต่ก็ขึ้นอยู่กับบาง
อ๋อ ชัดไหม ระหว่างช่องผมกับช่องควานเสือเนี่ยช่องไหนชัดกว่ากัน ฮะ
ต้องผม
คุณกี่จีอะ
ผม unlimited เปลี่ยนเน็ตมาแล้วอ่ะ
เป็นเน็ตอะไร
นี่ไงเบอร์เบอร์นี้นะ เอฟ ซี
ไหนเบอร์ไหน
นี่เบอร์นี้นะ
เบอร์ไหน
เบอร์ผมอ่ะ
ไหน
อันนี้คือโอ้โหอันนี้คือ
เดี๋ยวเขาก็โทรเข้าคุณมันมา
ซิมเก่านะครับ
อ๋อเอาแล้วจะโทรหาคุณได้ยังไง
เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนมาใช้ซิมเดิม อันนี้ใช้ตอนไลฟ์สดไง
อ๋อ อันนั้นนั่นถ่ายอะไรต่อดูดูดู
อ่าไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวครับ
โอ้โห ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับผม ไม่ต้องกลัวครับ
เอ้ยเบอร์หาย
เบอร์อะไรหาย
ไม่รู้เบอร์เหมือนกัน
อ้าวลืมเบอร์ตัวเอง
ใช่เลย
ตายแล้ว
แกมเลย
ลืมเบอร์ตัวเองไงวะเนี่ย
แกมเลย
ระวังซิมเก่าหายอีกเก็บดีๆ
ซิมเก่าอ่ะ
ผมว่าคุณเอา
หายน่ะไม่ใช่
ไม่เอาซิมไปเก็บไว้กับ
ไม่ใช่
พี่นางดีกว่า
ซิมซิมเก่านะผมจะบอกให้
เออ อ้าวอะไรวะโอ้โห
ซิมเก่านะ เขาไม่กล้าให้ผมหายหรอกครับ
ทำไม
ผมเป็นลูกค้าอันดับหนึ่งไง
ซิมเก่าอ่ะ
เวลาเวลาผมกดเปลี่ยนค่ายเขาจะโทรมาตามตื้อตลอดแล้วนะ
เออ
แล้วก็จะลดโคตรโคตรลดให้ผมนะจริงๆว่าแต่ผมกดย้ายค่ายปุ๊บ
เออ
เอฟซี
เออ
นะครับเวลา ใช้มานานๆอ่ะต้องกด
โอ้โหแบงค์ม่วงพี่น้องโอ
โอ้ย โอ้โห้
ย แบงค์ม่วงโอ้แบงค์ม่วง
เออ กด
นี่บัวบานแบงค์เทาบัวบานแบงค์เทา
กดย้ายค่ายปุ๊บ แบงค์เข้า อุ้ยชัดเวอร์ อันนี้ใช้อะไร อันนี้ใช้ ซิมแดงโอ้โหทำไมชัดอ่ะ
แป๊บเดียว
ทำไมเราไม่ชัดอ่ะ
ช้างเขาแบบสุดยอดนะ ยอดนะมาอยู่แป๊บเดียวอืม
ใช้เดือนเท่าไหร่ซิมแดงคุณอ่ะ
<laughs>
เท่าไหร่ครับ
เออ
นั่นแหละโปรเดียวกัน
อืม ลากไปเลย เดี๋ยวผูกคอไปออกไปแสดง เออบัวบัวบานฝั่งขวา <laughs> ให้บัวบานไปด้วย
ฮะ เฮ้ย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 ไปถ่ายอะไรน่ะทำไมมาอยู่นั่นเฮ้ย
ไหนวะ
เอฟ ซี ไม่ได้ยินเสียงหรอก
โอ้ตายเลย
เอฟ ซี ไม่ได้ยินเสียงหรอกครับนี่เออเดี๋ยวพี่ปองครับ นี่นะครับเป็นคุณพี่คนหนึ่งนะครับที่ช่วยประสานงานทางเรื่องต่างๆนะครับ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องช้างนะฮะ ต้องขอขอบคุณคุณพี่ด้วยใช่ครับผม มีอะไรแบบ เออ ใช่ครับ มีอะไรถ้าช้าต้องบอกพี่เขาปิ๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยให้เลยฮะ
อ๋อ เอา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 โอ้บักเลิศ
ถ้าทำได้
เออ
ขอบคุณมากนะครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้โทรบอกให้นะ
ได้ได้ครับ
ดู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 อยากจะไฟแล้วอยากจะไฟกับเรานะไอ้เลิศครับ
อ้วนยืนกว่าบารมีสักนิดหนึ่ง
เออ ไอ้เฟื่อจะไฟกับเรานะฮะ
ทีนี้ผมอยากนั่งงา
เออ เออ
อยากนั่งงาเสือ
อ่า โอ้โหบักเสือสีนางง่าสร้างแล้ว
แบงค์แบงค์สีอะไรเนี่ย
นั่งงานน้องดาว นั่งงานน้องดาวได้เหรอ
<laughs> เป็นคือขนาดนี้เขา
ขึ้นนะ
เออ
หนุ่มนะจะได้นั่งของผมนะ
เออ
เออ
ปั๊บ
โอ้โห
นั่งไหมครับนั่งไหมครับ
โอ้โห
เอ้านั่งทองคำแล้วต้องนั่งตรงนี้
อ่ะ ฮานาดู
แม่แม่ดาว
โอ้โห
โอ้ยดาวดาวดาวขาพี่เสือดาว
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ดาวดึงขาด้วยลูก
เออฮานาดูติ๊บมีติ๊บไหมไหนมีติ๊บไหม
มีพาราครับผมตอนนี้โอ้ห้าร้อย
มีแต่พารา โอ้โห
แลกกันกับได้ดาวครับเจอเจอแล้วอาหารเจอแล้ว
หาเจอรองเท้าเจอแล้วค่ะในคนใส่ใส่กลับกัน
เนี่ยว่าเจ้ารักเกือบคอย
เจ้าน่ะเอาเกิบลูกใครไป
โอ้เสียเงินอะไรครับ
เสือก็เอาเกิบใครไป มือนึงมือนืดเลย
ผมว่าจะนั่งงานน้องดาวอ่ะนั่งไม่ได้อ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมเป็นหนุ่มก่อน
เราจะพาไปดูน้องบัวบาน
เอฟ ซี ลุมแล้วหนุ่ม
สุดขี้ดื้อเรานะฮะ
เน็ตชัดแล้วอ่ะแบบไม่ต้องมันนั่งคอยระวังว่า
เอ้า อะไรวะเนี่ยเออ
ไม่สะดุดเลย
ผมจะไปไหนเนี่ยคุณก็ไปตามมะเนี่ยโอ้โห
โอ้พี่ดีจริงพี่ดีจริงไม่สะดุดเลยนี่ครับนี่คนนี้ก็เป็นคนเปลี่ยนให้ครับจริงครับนี่โอ้โห
เอ๊ะอะไร
ฮะ
อะไรโอ้โหติ๊บเยอะเหลือเกินน้องบัวบาน
เอ้า มี เอฟ ซี บอกไม่ชัดไปที่มุมขวานะครับแล้วกดใครซื้อให้ครับ เอฟ ซี ซื้อให้อ๋อปานัดซื้อให้อีกแล้วซื้อเสื้อซื้ออะไรมาฝากฟันเกียวอ๋อปานัดปานัดชอบ
อย่าแย่งซีนไลฟ์ตามไม่ทันไอ้หนุ่มเสื้อเขียวควานเจียวดีใจได้ทิปเยอะสู้สู้
ใช่ครับ เอฟ ซี ต้องไปที่
แก่ควานบัวบานดูนะฮะเอ เอฟ ซี เหมือนคุ้นๆนะฮะเหมือนท่านเคยมางานวันเกิดบัวบานเมื่อปีที่แล้วเลย
ใน เอฟ ซี เนี่ยคนไหนกดเป็นที่เจ็ดร้อยยี่สิบบ้างครับ
ไม่บอกเขาแล้วว่าเขากดแค่สี่ร้อยสี่สิบก็ชัด
ถ้า เออ ถ้าถ้าท่าน
เออ
ถ้าท่านแบบเน็ตมันอยู่ที่เน็ตของ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ถ้าเน็ต เอฟ ซี ไม่ดีอ่ะ
อ่า
ใช่ครับ บางคนใช้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี คือความชัดแจ๋ว
ชัดเจ๋วเลย
ถ้าเน็ต เอฟ ซี ไม่ดีก็มันก็จะมัวนะ เอฟ ซี
ก็ปรับลงมาเรื่อยๆเออเหลือสักสี่ร้อยสี่สิบ
ก็ปรับลงเอานะฮะ ใช่ สี่ร้อยแปดสิบ
เออร้อยสี่สิบสี่
สี่ร้อยแปดสิบ
เออร้อยสี่สิบสี่ก็ได้
เออ
โอ้เอาเอา
สี่ร้อยแปดสิบ ก็ชัดเห็นไหม เอฟ ซีเนาะเออ
เอากินกินข้าวต่อ กินหญ้าต่อ
ถ้าว่าเน็ตท่านไวหรือว่าใช้ ไวไฟ บ้างก็เจ็ดสองเก้า
เออดูเล่นเลยฮะบัวบานเล่นแล้วอ่าเอาเล่นกับควานแล้วฮะชัดทุกไฟนะเออแสดงว่าเน็ตคุณคุณแอนเนี่ยเร็วฮะแรงอ่าบัวบานจะแทงควานครับพี่น้อง ควานจับไว้ครับสู้กันแล้วอ่าบัวบานอ๋อทำไงครับเป็นบัวบาน อยากไปเที่ยวบ้างจังค่ะแต่ช่วงนี้ไม่มีตั๋วบินกลับไทย กลับไม่ค่อยได้นะครับช่วงนี้ เมจ๋าเสียงมาเลย <laughs> อยู่นี่ครับเมจ๋าเมจ๋า <laughs> โอ้เออมีอ้าปากมีอ้าปาก กินขนมฮะ Morning จากสวีเดน โอ้โห ขอบคุณมากครับ Morning จากสวีเดนเลย งานถึงวันไหนคะ งานถึงวันที่ยี่สิบเท่าไหร่เจียว งานของมือไหนยี่สิบสอง งานถึงวันที่ยี่สิบสองครับผม ดูครับท่านผู้ชม ดูกองกองแตงโม กองสับปะรดครับ เพียบ คิดถึงแม่ไพบูลย์เลย คิดถึงเจ้าชื่นใจเลย ปีหน้าวางแผนใหม่ครับ เดี๋ยวปีหน้ามาหมดเลย อะไรเนี่ย Good evening handsome boy บัวบาน from New Zealand ขอบคุณมากครับ
อยู่ตรงนี้เห็นช้างเกือบทุกเชือกใช่ไหมครับ เพราะถ้างานใหญ่งานยาวมาหมด
โอ้ภาษาอังกฤษปรื้อ
ต้องเดินผ่านซุ้มน้องบัวบาน
ที่ไหนก็ไม่เหมือนอยู่ที่นี่
โอ้ย
ช่องควานเขียวชัดไม่ชัด
ดูไป
ไม่เห็นเดือดร้อนเลย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ควานเขียวก่อน <laughs> ควานเขียว เอฟ ซี บอกว่าช่องควานเขียว ชัดไม่ชัดไม่เห็นเดือดร้อนเลย <laughs> ชัดไม่ชัดไม่เห็นเดือดร้อน นี่ อันนี้เป็นคำชมหรือว่าคำตำหนิครับนี่ <laughs> โอ้ควานเขียวนะฮะ เป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเป็นไฮไลท์เลยฮะ ถ้าอยากดู real time นะต้องไปดูช่องควานเขียวครับ ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าเห็นแล้วท่านผู้ชม ขอแค่มีแสงครับ ขอแค่มีแสงต้องมีเขียว
ไม่รู้ว่าพ่อเลยหรือ
ฉายาใหม่เมื่อมีแสงแต่ไม่มีเขียว จะต้องอะไรจะต้องไปอยู่
เออไหนไหนใคร
ไม่ได้ละวันหยุดยาว เอ่อคุณเจี๊ยบ
ไม่เวลาถ้าสมมุติเราออก
วันที่ยี่สิบสองใช่ครับผม
แบบ
วันที่ยี่สิบสองก็หมดครับ
ถ้า
หยุดหยุดงานนะ
ไม่ชัดกด
กลัวไลน์กลัวไลน์เด้งถ้าไลน์เด้งหรือเข้าไลน์ไม่ได้
ชัดไม่ชัดเราไม่ซีนะ อยากเห็นความเป็นอยู่ อ๋อโอเคครับผม ถ้าไม่ชัดก็กดมุมขวาครับ แล้วก็ปรับ
ของของเนี่ยรหัส
ปรับความละเอียดตามตามเน็ตของท่านได้เลยครับ
สองแสดงว่าขึ้นสัญญาณ
ควานเขียวไลฟ์สดยันห้องอาบน้ำ โอ้โห ก็เกินไปนะฮะ <laughs> เขาว่าเสือ เขาว่าควานเขียวไปไลฟ์สดถึงห้องน้ำเลยนะ <laughs> ควานเขียวนะเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจำจำแม่เจี๊ยบได้เลยตาม
โอเคขอบคุณครับผม
บัว
รักบัวจังเลย
ปลาเขียวครับ ปลาเขียว
บัวเขียวไปไหน
อาหารเที่ยงผมแล้วครับ
อาหารเที่ยง
อาหารเที่ยงผมแล้วครับ
พลอยทองลูกชายชื่นใจเดินทั้งวัน เหมือนกันนะฮะกายชื่นใจฮะ เมื่อเช้าไปเอาหญ้าให้อยู่ เดินทั้งวันเหมือนเดิม
ติดเปิดไฟฉายให้หยัง
งานบ้านตัวเองแท้ๆอดไปเลย
ไฟฉาย เปิดไฟฉายทำไม
บัวบานจะอยู่จบงานไหมคะ อยู่ครับผม อยู่ตอนวันที่ยี่สิบสองนะครับ กลับพร้อมหมดนะฮะ สี่เชือกขนขึ้นรถสี่เชือกเนี่ยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ได้ ขอตังค์หน่อยครับไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์จริงนี่ เนี่ยคุณอะคุณขายของเงินกลับบ้านหมดเลยอะ ผมไม่มีตังค์เลยอะเออโอ้โหดูสิผมจบมายี่สิบบาทครับ
สาเหตุกินเท่าไหร่ ไม่อ้วน ชอบดูบัวบานมาก อยู่กลางทะเลครับ ดูอ้ายขี้ดื้อ โอ้โห อยู่กลางทะเลเลยเหรอครับเนี่ย เรือประมงอะ ภาพชัดมากค่ะ ขอบพระคุณครับ
ยังไม่ได้หาตังค์ให้ช้างตกงานเพิ่มเลย
คุณหน่อยหนึ่งตั้งแต่เช้ามาผมยังไม่ได้ยินว่าพูดอะไรเลยนะเนี่ยเงียบเลย
อะไรนะ
สบายดีไหม บ้านเจียวคุณอ่ะ
ควานเจียวผมอะ เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดครับ
เออไม่วันแรกวันสองไม่ใช่อย่างนี้
อืม เออ
เออเนี่ยวันที่สี่วันที่ห้าเมีย คือไม่รู้ความหมายนะรู้แต่ว่าน่าจะเหนื่อย
<chuckles>
พูดไม่ออก
เออ
เหนื่อยเข้าใจ
เหนื่อยแขกมาหาเยอะ
เข้าใจครับเข้าใจมากเลย
เออ เออ
สู้ๆครับไข่เจียว
ทั้งวันน่ะบัวบานน่ะ ควานบัวบานทั้งวัน
เอฟ ซี เยอะอย่างนี้ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ส่วน ส่วนโมเมก็ไลฟ์ทั้งวันน่ะ
ครับขอบคุณครับ
เขาว่าคุณไปไลฟ์ถึงห้องน้ำเลยเหรอ ฮะเขาว่าคุณไปไลฟ์สดใน
ฮะ
ในห้องน้ำเหรอ
อาบน้ำครับ
โอ้อาบ โอ้ เจ้านี่ ทำไมคุณไม่อื้อแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยเลย
บ้าพ่อโหผมรู้อยู่ครับรู้อยู่กันครับทำอะไรอยู่ครับ
<chuckles> เออ ไม่แบบว่า เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมกำลังจะออกแล้ว <chuckles>
ไม่
คุณอาบน้ำไลฟ์สด
นี่ไม่น้องอ้น
อ่า
น้องอ้นกับไข่เจียวอาบน้ำ
อ่า
ผมทำท่าถือนี้ไปครับ แต่แต่คือเห็นหน้าผมไหมครับในห้องน้ำ
อ๋อ อ๋ออ๋อเห็นเห็นหน้าคุณ
ครับผม
เออแต่ไม่เห็นข้างหน้า
ไม่เห็นหน้า
เขาก็ตกใจ
ตกใจทีนี้ได้ยินเสียงแค่น้องอ้นกับไข่เจียว
เออ
เอฟ ซี ใจละลายครับ
ใช่
ได้ยินแค่เสียงครับ
อ๋อ
ว่าแต่ผมถ่ายจริงนี้แต่ผมถ่ายจริงแต่ถ่ายหน้าผมครับ
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนั้นไปอีกครับผม
ได้ยินแค่เสียงแค่ใจละลายครับ
ไปเลย
เอฟ ซี ครับพี่เอฟ
อืม
ซี เสียงน้องอ้น
พอเห็นหน้าควานเจียวแล้วเป็นยังไง
ยิ่งใจละลายครับ
คุณคุณใช้เน็ตเดือนเท่าไหร่ครับ
สองร้อย
Unlimited ใช่ไหมไอ้แบบ
ไม่มันเป็นโปรเป็นโปรแบบว่าเราเราใช้เยอะ
ไม่
เขาก็เลยลดให้เน็ตเนี่ยเดือนละสองร้อยกว่าบาท
อ่า
สี่ จี Unlimited สี่ จี Unlimited แล้วก็โทรฟรีหนึ่งร้อยนาที เกี่ยวไหม
เกี่ยวเลย
เบอร์คุณนั่นเนี่ยเบอร์เนี่ย
เออใช่
ศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดสี่สองสองสามเนี่ยเป็นเบอร์ของไม่ใช่ดิเบอร์เจ๊โสก่อน เป็นเบอร์เจ๊โสเลยตอนแรกเนี่ย
เออแม่ส่งตั้งแต่ม สี่ ครับตอนนี้อายุสิบเอ็ด โอ้ยโมเม
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมนะฮะ เดี๋ยวไปต่อกันไลฟ์สดหน้านะฮะ อีกสักครู่ครับ ขออนุญาตไปทำธุระสักแป๊บหนึ่งครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ